ท่านประธานครับสำหรับนโยบายของรัฐบาลที่ลงทุนในโครงการก่อสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ทั้งทางถนนทางน้ำทางรางทางอากาศเพื่อเปิดประตูค้าขายและเปิดโอกาสของประเทศนั้นผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งและอยากจะฝากให้รัฐบาลได้พิจารณาสร้างถนนมอเตอร์เวย์ทั่วทิศทั่วไทยในเส้นทางหลักที่สำคัญของประเทศเช่น ภาคเหนือสายบางปะอินเชียงราย ภาคใต้สายนครปฐมเพชรบุรีสุไหงโกลกภาคตะวันออกเฉียงเหนือสายนครราชสีมาหนองคาย ซึ่งมีระยะทางประมาณ 2,000 กิโลเมตร โดยที่รัฐบาลอาจจะลงทุนเองหรืออาจจะร่วมทุนกับเอกชนในลักษณะ PPP ก็ได้ และประการสุดท้ายนะครับอยากจะฝากให้รัฐบาลได้เร่งรัดดำเนินการก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์สายบางปะอินโคราชซึ่งประชาชนเข้ามารอคอยมาช้านานให้แล้วเสร็จเปิดใช้งานได้ภายในปีนี้เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่พี่น้องประชาชนชาวโคราชและชาวอีสานต่อไปด้วยครับขอบคุณมากครับ